สำหรับใครนะครับที่ใช้รถยนต์อยู่นะครับ เป็นรถยนต์เบนซินนะครับ รถยนต์มีอาการกระตุกสตาร์ทติดยากนะครับ เครื่องสั่นนะครับ รอบไม่นิ่งนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับช่วยได้นะครับ INJECTION CLRANER นะครับ INJECTION CLRANER คืออะไรนะครับ INJECTION CLRANER คือน้ำยาล้างหัวฉีดของ liquimoly นะครับผมเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะครับ INJECTION CLRANER ช่วยขจัดคราบเขม่าที่อยู่บนหัวฉีดนะครับ แล้วก็เผาไหม้สิ่งสกปรกและสารตกค้างในเครื่องยนต์นะครับ ลดการเกิดคราบเขม่าที่เกาะอยู่บนหัวฉีดนะครับนี่ครับผมแล้วก็ขจัดสิ่งแปลกปลอมสารต่างๆนะครับแล้วก็แบคทีเรียสารตกค้างนะครับที่อยู่ในห้องเผาไหม้นะครับ INJECTION CLRANER นะครับยังช่วยลดอาการเครื่องสั่นนะครับแล้วก็รอบสวิงนะครับแล้วทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบขึ้นนะครับแล้วนิ่งขึ้นนะครับและยังลดอาการสะดุดนะครับลดอาการกระตุกของเครื่องยนต์นะครับและยังลดอาการสตาร์ทติดยากด้วยนะครับ INJECTION CLRANER นะครับสามารถเติมผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงได้เลยนะครับผม INJECTION CLRANER หนึ่งกระป๋องนะครับควรมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณสามต่อสี่ส่วนนะครับก็สามารถเติมได้เลยนะครับผมนี่ครับผมควรเติมทุกๆ ห้าพัน กิโลนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ